เฮ้ยทุกคนครับคลิปนี้จริงจังนะผมจนปัญญาแล้วเบื่อแล้วอะลาก่อน YouTube ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ยังติดตามกันมาถึงตอนนี้ถึงผมจะลงคลิปถี่ลงคลิปทุกวันแต่ผมก็ติดอยู่เรื่องหนึ่ง ตอนนี้คอนเทนต์ผมหมดแล้ว <laughs> คือผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีหยอกเล่นไม่ได้ปิดช่องขอโทษที่ clickbait ผมจะไม่ทำแล้วพี่มารู้แม่งไม่ช่วยคิดคอนเทนต์เลยวันนี้เรามาอยู่ในเกมการ์ดแต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำกฎเกมแบบง่ายๆกันก่อนอารมณ์เหมือนฉากในทวิตเกมที่ผู้เล่น4 5 6 ยิงกับไอ้หน้าหล่อเลยคือทุกคนจะมีปืนคนละกระบอกและมีลูกกระสุนอยู่1นะเกมจะเป็นคนกำหนดว่าไพ่ที่สามารถลงได้คือไพ่อะไรถ้าเราไม่มีไพ่ที่เกมกำหนดก็สามารถลงได้แต่เราก็ต้องเสี่ยงว่าเพื่อนจะจับพิรุธเราได้ไหมอย่ามีพิรุธเด็ดขาดถ้าเพื่อนจับได้อาจจะถูกยิงด้วยกระสุนจริงตอนนี้เราอยู่กับพี่มารู้เป็นจอมโจรคิดนะครับแล้วก็พี่โมนี่เป็นหมูวะ
ไม่ใช่
เอาอเล็กเหรออเล็กอันนี้อเล็กนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นพี่โม อันนี้เป็นเอ็ดนะครับจิตวิทยาสาย dark
เลย
นี่เลยทูเอท
โอ้โฮ
พวกคุณเอาไปคนละเม็ดไปผมบอกเลย
โอ้
ผมรอละ
ไลโอ
ปุ่ม
รอดไว้กูรอด
อเล็กลงไว้ดิโอ
ควี
้
ง
โอ้โฮ
พี่โมเอ็กเลยพี่
โอ้ยัง
อย่าเชื่อก่อนใช่ไหมเชื่อก่อน
คิงเลยนะพี่ เว้ย
Two King
ไลเออ
อันสองรอบมานะอเล็ก Nope. เฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะ
เนี่ยพี่โมวันคิง
โอ๊ย กดทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โป้งเดียวโป้งเดียว
อุ้ยรอด
โป้งอุ๊ย
มือผมเอ็ดเยอะแล้วทูเอ็ดเอ้ย
โอ้โฮ น่าเชื่อไหมเนี่ย
อ้าวไล
เนี่ย
โอ้โฮโดน
รอบแรก
เอาไปหนึ่งเอฟ
เหลือโป้งเดียวนะไม่อยากนั่งดูเออ
โป้ง อุ้ยนั่งดูบอกเลยว่านาน
โอ้นานยังไม่โดนอะไรเลยไล่
โอ้โห
โดน
เนี่ยพี่
อย่าเน็ตแรก
แล้ว
แล้ว
นะอย่าเม็ดแรกนะ ว้าย เชื่อผมไหมล่ะ
แล้วอะ
เยอะเลยนี่ไง
โดน
บัวล้วน
อย่าเล็กอย่า
คืนชีพ อ้าวมีคนเลย
เอาออกโอ้โหแกออกเกมหนีนะครับอย่างนี้
นี่วันคิงไลเออร์
โอ้โห
ไล
โอ้
ฮ่า
โอ
ฮ่าฮ่า
โดนว่ะ
ฮ่าฮ่า
อย่าซุ่ม
อุ้ยอุ้ยกินอะไรอ่ะโอ้โหกินฝนกินชื้นโอ้
โอ้โห
อะฮะ
ด้านเลย
ไปก็พอแล้ว
<chuckles>
ตาย
โอ้
โอ้ย
<chuckles>
อ้ายไอ้ มา
โอ้
โอเคโอเค
โอ้โฮมึงรู้ดีจังวะเนี่ยอย่า
โอ้
ได้กลิ่นดินปืน ขอไป ทุกคน ให้มันจบที่เราสองคนเถอะคุณ
จริงครับผม
โอ้โห
นั่นไงฉันว่าเลย
เออ <chuckles> โป้ง
ว้าฮ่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 า
ถูกควี โอ้โหเขา save เว้ยเขาได้กลิ่นคนโกหกแปลกๆเฮ้ย
ใครโกหกกันแน่
เอ้า
ยัง
save ก่อน
ได้กิน
ตาย
ชนะตาแรก
<laughs> มึงตายไปแล้วรอบหนึ่ง
มารอบนี้พี่โมกลับมาแล้วเหรอพี่
สวัสดี
นึกว่าหนีไปซะแล้ว
อ้าว
อ้าว <laughs> ไปอีกแล้ว
เข้ามาแล้วก็หลุดอีกแล้ว
กดเลย
ไลน์อัพอะไรไม่เอาอเล็กพอฝันดีครับฝันดีครับอเล็ก
โอ้ยังครับนี่
อย่างรอด
ใช่ไหมคุณเต
ใช่
มันแปลกๆนะ ผมได้หันวันนี้นี่แหละ
ฮ่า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 
เนี่ยคุณเตลองหันมาผมนี่คุณเต
ทำไมอ่ะ
เนี่ยหมูหันแล้วเนี่ย
<laughs> ได้
โอ้โดน ไปก่อนสองใบ
ไม่นะไม่นะนะโมนะโมโอ้
ไป คุณโดน
ว้า
อ้าว
โอ้ย โอกาสคือ50-50
ไอใบนี่แหละมันแปลกๆนะ
ไอ้เหี้ยมันรู้ แม่งผิดทุกใบนั่นแหละ
มาคนอเล็ก
ไม่รู้ อ้าวได้เลยคุณไม่รู้อ้าวทีละใบได้ ทีละใบอะไรกันแล้วเฮ้ย
ที่ระบายจริงๆ
บ๊ายบายครับ
ไป ด้วยพลังแห่งเมจิกของฉันน่ะ
A few moments later.
ขออัญเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับพี่บีทอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
นี่พี่บีท BXDC นะครับ
ไม่ใส่หน้ากากอ่ะพี่อยากใส่หน้ากากอะเนาะ
<laughs> เขาจะได้อ่านสีหน้าไม่ออกเหรอพี่
เออใช่
ทุกคนดูปืนผมดำอยู่อันเดียว
โอ้ยอันนี้ดำด้านวะเนี่ย
ดำด้านแน่นอนไม่ดำเงา
ดำเงาดำ
<laughs> โอ้ยไอเจมึงใส่ชุดนี้เพื่อปิดบังใบหน้าเหรอ
แน่นอน
ลงละวันคิง
วันคิงเหมือนกัน
ไปวันขี่
เฮ้ยมีคนเนียนหรือเปล่าเนี่ยลงอ่ะ
<laughs> มีโอ้ต้องมี
ไม่มีมันไม่มี
ผมได้กลิ่นคนโกหก
<laughs> เพิ่งมาว่ะเพิ่งมาแต่ก็เอาแล้ว
อาจิงจอก
โอ้
แล้วลาจิงจอก
ย
อุตส่าห์ได้กลิ่นคนโกหก
คิงอีกแล้วอ่ะ
วิ
เฮ้ย <laughs> เลิกลากเฮ้ย
จิตวิทยาโนจิตวิทยา
ไม่พี่ไม่
เอ้ยน้องเรียบร้อย งั้นผมจะลงคิงแล้วกันนะ
ใช่หรือเปล่าพี่ลงคิงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่
ต่อไปเนี่ยก็คิงเหมือนกันเนี่ย
ได้ครับ
โดนครับ
โอ้
ไปคุยกับล่ามะม่วงโอ้โห
อ้าวฮึบ
คือผมเชื่อใจคุณลงคิงจริง
ไหนผมขอลองหน่อย
ด้วยจริงๆ
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
โดเอ้ ย
รอนานๆก็อาจบันทอนหัวใจมารู้โกหกรอบแรก
อืม
ว่าชัวร์จริง
ซอฟตาม
ผมก็เปิดดูเลย
โอ้โห
แล้วก็เฮลโลเลย
อุ้ย
เฮ้
อุ้ย
อ้าย
ย
จริงไหมเนี่ย
โอ้โห แดง3ใบเลย พี่ช่างกล้า
จะยิงผม
เอ้ย
แปลกใบแรก
ไหนลองอีกรอบดิ
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
แต่ไป
ลงไวเกินอะไรก
ยากิแล้ว
นโกนโกหกอยู่ตรงนี้เนี่ย
จับลองสักทีนะ
ไอ
แม่โดนอย่านัดเดียวนะ
นัดเดียวไปเลยนัดเดียวไปเลย
เดียวนะเดี๋ยวทีนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าเกมจะเป็นยังไงเพราะว่าตากล้องตายหมดเลย
มา เวลาโชว์แล้ว
ผมว่ารอบนี้พี่เขาลงจริงแต่หมดแล้วผมว่าหมดแล้ว
ตามมาตาม
X
X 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 เย้
มันแรง
จ้า
ตัวนี้มันตัวร้าย
รอบนี้ผมเปลี่ยน skin มาแล้วเพื่อดึงดูดสายตาพวกคุณทุกคนผมเปลี่ยนเป็นสาวเลโก้เลยบอกให้
เขาโยนยั่วใจหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
ดูหน้าพี่อยู่ไหนหันมา หมูหันมุกเดิม
โดนโดน เอาไปก่อนเลย
ฉันก็เริ่มไปก่อนเลย
ก็ตายดิ
วายวายอะไรตุ้มตุ้มตุ้มร
โอ้ไม่
เอาถึงกับเธอ
อ
ไม่
เอ้ย
ผมไม่ได้เสียใจที่คุณไม่โดนยิงนะเฮ้ยผมดีใจที่คุณไม่โดนยิง
เอ๊ะ
หมดหน้าตักผมไม่สนผมจะหมดหน้าตัก
อุ้ยอะไรอ่ะ
จริงไหมเนี่ยขอลอง
โอ้ย
ผม
จริงอยู่พี่
หน่อยเพื่อน
เอาก็ลองดูดิโอ้
โป้ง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 
ไอ้โดนหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะจับคนซิกมาให้
โอ้ยพี่เวอร์เกินไปหรือเปล่า
อ้าวมาอย่างนี้ก็จัดใจดีกว่า
ไล่ออก
เอ้ย
เดี๋ยวผมจับซิกมาให้เอง
ไม่ได้หรอกนะผมเนี่ยแบบ
โอ้ย
จะเวลายิง เอ็ดอยู่ที่นี่5 ใบเลยเหรอ
ลงตามเลย
ถ้ามีเยอะก็ลง3เลย
นี่ไงนี่ไงนี่
โอ้โห
เออ
เอ๊ะ
ผมเชื่อใจพี่เขาไง
จริงจริงนี่
ไป
ไหลเปล่าพี่ไหล
ไหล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 นี่ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อย
มา ผมไม่ทำอะไรพี่อยู่แล้ว
ยกเว้นแต่โดนหมารอบกัดเท่านั้นแหละ
<laughs> โดนหมารอบกัดหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
อ้าวไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้โหอย่านัดเดียวขอร้อง
ลุงเขาห้ามให้หมาเข้าร้านนะครับ
อะไรวะ
ๆเวลานี้เขาไม่ให้หมาเข้าร้านแต่หมูยังนั่งอยู่ได้อะ
ทำไมโดนนัดเดียวเลย
กินทั้ง3 ใบเลยเนี่ย
ว่าผมเชื่อพี่
ใช่ใช่ใช่ผมก็เชื่อคุณเตเหมือนกันคุณเตเฮ้ย
จริงจริงครับจริง
You are my Sigma boy Sigma boy
โอ้ ยพ่อบัว
ฝันดีครับน้องต่อไปนะครับก็เหลือพี่แล้วพี่คุณหมูเขาห้ามเข้าร้านนะครับ
ไม่เอาน้อง
คัลเลอร์โรเล็กไม่มีคำว่าพี่น้อง
เอ็ด
ขอทุบโต๊ะ
เอ้า
ขอทุบโต๊ะ
เฮ้ย น้องยิงพี่
หมู
โอ้ย
อ๋อลุงผมเข้าใจแล้วน้ำร้อนยังไม่เดือดรอก่อนนะพี่
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ว่ะผมได้กลิ่น
นั่นไอ้กูลงผิดไป ผมลง3ไปถูกต้อง
ไม่ได้
โอ้ยได้อยู่ผมยังมีโอกาสผมมั่นใจ
พี่ก็มั่นใจ
ผมเชื่อพี่
งั้นก็เชื่อพี่อีกสักรอบเลยดีไหมน้อง
โอ้โหไลอัพนี่ว่าไอ้ห่า
แล้วปืนมันหันไปทางไหนวะแล้วนะ
<chuckles>
อ้าวชนะเลย
กระสุนหมดโอ้โห
โอ้โห
จากนั้นผมก็ได้ยิงไป2ศพอะ
ศัตรูเยอะ
โอ้โหแม่งมีแต่
ไอสัตว์
เอ้ยสัตว์ทำไมถึงสัตว์พี่
<chuckles>
เนี่ยมีแต่สัตว์ทั้งนั้นน่ะ
โอ้ ควีนครับควีนมาคุณ
ว่าไงครับกลิ่นว่าไงครับกลิ่นว่าไงกลิ่นคุณดูสายตาหมาดิคุณดูสายตาหมาดิมันเล่ห์เหลี่ยมอะสายตามันอะของเราสายตา
อืม
ลองเช็คดูหน่อย
บริสุทธิ์ไง สายตาบริสุทธิ์ไง โอ้โห
เอ้ย
แล้วพี่ก็มีหมูอยู่เป็นเพื่อน
เพราะเราสองคนคือพี่น้องกัน
เราจะลงเอ็ดนะเราลงเอ็ดไป2ใบ
โอ้โห
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ฉันจะโดนยิง
ลูกหมู3ตัว
ไปแต่เนี่ย ไหน โอ้ ไป
แล้วอย่า
ฉันว่าเขาน่าจะฉันเชื่อนายนะเราคือพี่น้องของแท้
ได้แล้ว
โอ้ย <chuckles> เครียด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  <chuckles>
เราก็จะไล่ว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะ
เกินไปว่ะไหนดูดิ
จิตวิทยาใส่ดาร์ก
นั่น
ฉันเชื่อนายนะ
โอเคได้เลย
ฉันก็เชื่อนายเหมือนกัน
งั้นเราเป็นพันธมิตรกัน3คน
โอเคได้เลย
รู้ว่าเสียแต่คนต้องขอลอง
ฮ่าฮ่าฮ่ากูรู้ว่ามึงจะทำกูอีกรอบหนึ่งเกม
นั่นไง
กู <laughs> จะส่งไป
อย่า
ข้างนอก
โอ้โห
<laughs> นั่งดูตานั่งดู
เอ๊ะ แปลกๆ
<laughs>
ไม่นะจมูกฉันดังหมดแล้วโอ้ยอย่า
นายต้องอยู่กับฉันนายยังไม่ไป
โอ้โหหนึ่งว่ะ
เสียงเดี๋ยวเหมือนจริงเสียงเหมือนจริง ลายออก
โอ้
ออกล่าออกล่า ได้เวลาหมู2ตัวมาฆ่ากันในคอกเดียวแล้ว
มันจะมีหมูตัวเดียวนะส่วนหมูอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหมูกระทะ ฉันก็ลงสองใบเลย
ฉันเชื่อนายนะ2ใบอ่ะแล้วฉันลง3ใบอ่ะ
เฮ้ยฉันก็อยู่กับนายมานานนะทำไมนายเป็นคนโกหกอย่างนี้
นายจะเชื่อฉันหรือเปล่า
ไม่เชื่อใจ
ไม่เชื่อนายก็จับเลย
นั่นไง
โหแดงเถือกไงเนี่ยหักหลังกันทำไมวะจะหักหลังกันทำไม
โอ้โห กันมานานนะ ไม่ค่อยดีกว่า
โกหกโกหก
โกหกอยู่แล้วสิฉันได้กลิ่น
ฉันบอกแล้วฉันไม่เคยโกหก
บอกนายแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้ามาในร้านนี้
อ้าว ไอ้หมูตัวนี้มันกินแรงๆมันน่ากินแปลกๆเว้ย
โอ้ย
ฉันคือหมูสุกรโลกันยังไงล่ะ
ไอ้ผู้หญิงคนนี้งูพิษหรือเปล่า
ไป
โอ้ลองทุบดูหน่อย
โดน
<laughs> เม็ดเดียวว่า
เฮ้ยเล็งนาแปลกๆ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ เว้ย
อีกแล้วเหรอ
เอทับอย่างนั้นเหรอ
แปลก
เอครับนี่ไง
เอาด้วยสิลองดูสิ
ในมือนี่มี 3ใบแล้วนะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ย
อะไรอ่ะเขาลงไพ่หมดมือนะน้องเต้ลงไพ่หมดมือนะ
นี่ไงลงด้วย
โอ้โห ก็ลงด้วย
โกหกหรือเปล่าอลิโกหกหรือเปล่า
โอ้ชิ
มาปัดตัวร้าย
ว้า คือตอนนี้ผมคิดว่าเขายังจับทางผมไม่ได้นะครับคือผมกำลังจะลง3ใบแบบถูกต้องไปก่อนนะถ้ามี3ใบ
เปล่า
เห็นแล้วโอ้โห
เลือกเร็วอย่างนี้
นี่ไรอัพเอาพี่ผมกดผิดผมจะกดตัวเพชรมาไม่โดนตัวเองผมไม่ได้ตั้งใจ
น้องมาใจ
ผมกดผิดทุกคน
ยังรอดปลอดภัย
เป็นของใหญ่เลย
โอ้ยน่าสนใจ
ด้าน
เรายังไม่เจอไพ่3ใบนะครับเราต้องหาไพ่3ใบให้ได้นะแล้วเราก็ลงแม่ง3ใบไปเลยเพราะมารู้มันจะพลิกแน่นอน
ไปเลย
มาทุบเลยมา
จังหวะมากเลยอันนี้
ทำขึงทำขึงทำขึง
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอจะไม่ให้เล่นเลยใช่ไหม
มึงทำเกมไงทำล้อคนอื่นไงนี่ไงบาปตามทันฟ้ามีตามีจริงรู้จักไหม
ก็ต้องจับมันหน่อยอ่ะ
ก็มาจัดหน่อยดิ
ก็มาทุบกันหน่อยดิ
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยอย่าโลกอย่าโลก อยู่นิ่งเดี๋ยวมันไม่โดนจุดตาย เฮ้ย พวกนี้ตายอีกแล้วพี่
เหลืออะไรอีกแล้ว
แล้วถ้าพี่ลง2ใบอ่ะ
เพราะพี่จะเก็บอะไรอัพผมใช่ไหม
พี่ไม่มีควีนเลยน้องพี่ไม่มีควีนเลย
ผมก็ไม่มีเหมือนกันในมือผมไม่มีควีนเหมือนกัน
ในมือ นานไปหรือเปล่า
เปล่าเราหาไพ่ไม่เจอมาลายตาตัวเคอ่ะขอดมยาดมหน่อยนะครับทุกคน ทำไมพี่เงียบอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
Nope. ไม่มีครั้งที่สองพี่มองผมทำไม
ลาก่อนน้องชาย
โอ้โห ไม่นะพี่
พี่รักเองนะน้องแต่ว่าพี่จำได้
อะไร โอ้โห พี่เล่นจิตวิทยาผมเหรอ
พี่จะบอกเองว่าพี่ลงใบจริง
จริงเหรอ ได้ผมนี่ก็ได้ Nope. ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไล่ออก
โอ้โห
ลาก่อนน้องพี่รักเองเฮ้ยอะไรอ่ะ5
เอา
ใน 6เลยเหรอ ให้มันจบตานี้ดีกว่าน้อง
ได้พี่ถ้ามันเข้าหัวพี่นะ
ปั้ง
โอ้โห ลุ้นเยอะแตก
ไล่เอา
พี่ไม่เชิงจังเลยอะพี่
ตายไหมเนี่ยนัดสุดท้าย
ใช่หรอ
โอ้ยอีกนัดเดียวอ่ะ
อุ้ยเหมือนได้กิน
กินอะไรพี่
คุณโกหกยังไงล่ะ
เรียบร้อย
<laughs> ฝันดีครับ
ไม่
เย้ โอ้ เหลือนัดเดียวตายตาสุดท้ายอะไรเกียรตึงดิตอนแรกล่าเริงแล้วหลังเริ่มหน้าเข้ม
หลับไหมล่ะ <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้
หลับไหมเนี่ย
ยังไหวอยู่
เชื่อนะว่าคุณลง2ใบอ่ะเชื่อกับบ้าแล้ว
แล้วมันต้องเชื่อแล้วนะ
โอ้โห
อุ้ย
ดวงแข็ง
มาดิมันหัวให้ยิงเลยนะน่า
กัดฟันรอกัดฟันรอ ไป โอ้โหหมดแล้วมั้ง
โอ้โหลงหมดมันเลยไหมน่ะ
หมดแล้วมั้ง
โอ้โหลงหมดเลยเหรอขอดูหน่อยดินั่นไงพี่แดงพี่
<chuckles>
พี่มอบเลยอ่ะพี่ก้มให้
โอ้โห
ดวงหมูมันถึกของแท้ดวงหมานี่ว่ะ
โอ้โหอีกแล้ว
คุณเจมผมว่าเขาโกหกนะ
<chuckles> เหรอ
ใช่อุ้ยคุณอเล็กผมว่าอันนี้ของจริงอ่ะ
มันก็แปลกๆนะ
จริง
เจมส์ถ้านัดเดียวนะเพื่อน
แค่นัดเดียวเลยนะคุณ
นัดเดียวปะเนี่ย
นัดเล็กๆ
เออ
โอ้ย
ทีควีนน่ะเขาก็พูดอยู่พี่เชื่อเขาไปดิ
คนเราอ่ะเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทน
อ่า
<laughs>
ยายเย้
อุ้ยยังรอด
ก็มาดิโอ้ยก็ยังอยู่อ่ะ
พี่ยังเหลืออีก3ชีวิตนะพี่1 ใน 3
เหลือ2อ่ะน้องนัดสุดท้ายพี่น่าจะตายพอดี
ก็ลงตามพี่ไปแล้วกันอันไหนไม่เอาก็เอาออกไป เอาออกไปอันไหนที่มันไม่ใช่คิงอ่ะ
อันไหนไม่ใช่คิงก็ออกไปอะเนาะ
ใช่ ก็ลงไปนี่คุณอเล็กคุณจะมัน
พี่มองเข้าไปที่หน้าเล็กพี่มันจะบอกอะไรสักอย่างพี่อย่าหันหน้าหนีที่คุณ
คุณไม่สู้หน้าเนี่ย
อ้าวยังไงล่ะ
เชื่อคุณแล้วกัน
โอ้ย
โอ้โห
ลาย
บ้า
พี่บอกเองแล้วไงเองต้องเชื่อใจพี่
ผมก็เชื่อใจพี่พี่หันก็บอกปืนใส่ผมอย่างเงี้ยมันไม่ชอบอะไรแล้ว
เองไม่เชื่อใจพี่เองถึงได้ไล่เอา
ตอนนี้เป็นเธอที่ไม่เคยมอง
เฮ้ยต้องจับแล้ว
นะขอ
เจม
อย่างนี้ต้องมองมาใหม่
โอ้โห
ม องมาเลยมองมาซีเลย
<laughs> ปืนทองสวยยังอ่ะเพื่อนเอามาให้กูยิงเล่นเหรอ
Three kings.
ลงเร็วเหมือนไม่ได้เลือก
มันติดกันไง
มันติดกันเกินไปหรือเปล่าผมไม่เชื่อหรอกเขาเสียงหลงเลย
เหม่งเหม่งเนอะดีดิ
อุ้ยผมว่าคนที่ดวงดีที่สุดจะเป็นผมแล้วล่ะ
เหลืออีก2นะพี่อาจจะ5ก็ได้แบบนัดได้6ตายอย่างเงี้ยพี่ก็เชื่อมั่นในตัวเองพี่
One ace.
ลงเอ็ดอย่ายุ่งเลยเจมส์ไปผ่านซะ
เอ็ดจริง อันนี้น่าจะทีเอ็ดจริง เฮ้ยอะไรอ่ะมันมาอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
แปลกๆอ่ะแปลกๆอ่ะแปลกไปเปล่าลง3รอบ3คน
2รอบนี่ยังพอว่ารอบที่3นี่ไม่ควรรอบที่ 4 นี่
ลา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 
รอบที่ 4นี่
มันก็ควร
ลาก่อนพี่
พี่ว่าพี่ควรพอตั้งแต่รอบที่3แล้วล่ะนะไม่ควรจะปล่อยให้มาถึงรอบที่4
โอ้ยเฮ้ยนัด
อุ้ย
ไงชีวิตเนี่ยมัน
หนึ่ง
อุ้ย
คนเราต้องใช้ชีวิตไปให้สุดน้อง
เหลืออีกนัดหนึ่งเนี่ย
อะไรอย่าจับ3โดน3ตลอดเลยอ่ะมันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหสุดเกิ
อุ้ย
น
น้องที่ลงจริงนะ
ผมรู้ว่าพี่ไม่ลงจริงอ่ะผมอยากให้พี่เล่นต่อ พี่เก็บไว้หรือเปล่าสีเขียวอ่ะอยู่ในมือหรือเปล่า
เฮ้ยผมว่ารอบที่5ต้องมาว่ะผมว่ารอบที่5ต้องมาว่ะดิ
เดี๋ยว
มา
เอาดิ
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
มารอบที่ 5ดิแหละ
นัดเดียวตาย นัดเดียวตาย
ไม่
โอ้โห
อะไรอ่ะเอ็ดเหรอ
จิตวิทยาสายดอก
เอ็ดเหรอ
เกือบเกือบเกือบ
ลองดิ
เฮ้ยคุณจะลง3ใบกับผมเกินไปแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พี่ก็ลงมา3ใบเลย
ไม่เชื่อ
ลองทุบ
เฮ้ยเอาว่ะ
เรียกว่าผมหลายรอบแล้วนะ
หลายรอบโอ้โห2อย่าบอกนะมัน5หมดเลยเนี่ย
One queen.
ลองเหรอ
เอาจะได้ทำอะไรวะ
Nope.
เฮ้ยมันตึงเยอะเกมเนี้ย
โอ้ยเราได้เอ็ดมา3ใบเลยเหรอเนี่ยมันเยอะเกินไปเปล่าเนี่ยคนอื่นเขาจะได้มั้งเปล่าเนี่ย
Ace.
แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
หันมานี่
Nope.
เล็ก
Three kings.
อะไรอ่ะ
จิตวิทยาอยู่พี่
คิงไงอยู่กับผม2ใบตอนเนี้ย
คิงอยู่กับผมอีก2ใบ
เอาผมเชื่อ ไล่เอา เฮ้ยผมโดนหลอก
ผมไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
One ace.
ล็อกผมจะชัดว่ะครั้งเนี้ยบอกเลย
อุ้ย
ไม่แพ้
โอ้โหแน่นอนเลยว่าทุบสัก
ขอบคุณที่ทุบ ไป ไปอ่ะได้เล่นกับพี่มารู้แล้ว
One ace. One ace.
โอ้โห line up แพ้ โอ้ย
เรา three king สวนไปเลยน้องทั้งนั้นน่ะ
Three kings.
Are you sure about that?
โอ้
โอ้โห
One ace. Liar.
อุ้ย
กูมีใบอย่างที่เล่นได้เกมเมื่อกี้ มีแค่คิงตัวเดียวเลย
เมื่อกี้นี่เหรอ
เออ โคตรมันโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับอย่าลืมไปติดตามช่องพี่ BXTC แล้วก็มารู้กับ Alex GH นะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
กดไลค์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ